นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงนามร่วมกับกระทรวงคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีลงนามต่ออายุความร่วมมือด้านการพัฒนารถไฟไทยเยอรมนีค่ะเพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมด้วยการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะระบบรางซึ่งการลงนามในครั้งนี้ประเทศเยอรมนีเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมระบบรางซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างระบบรางของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้น นอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยังได้กล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องของสถานีรถไฟหัวลำโพงด้วยค่ะระบุว่าวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้การรถไฟจะมีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนจากทุกภาคส่วนด้วยนะคะในเรื่องของการพัฒนาด้านการขนส่งโดยยืนยันว่าจะไม่มีการทุบหรือว่าทำลายสถานีทิ้งแต่ว่าจะเป็นการพัฒนาพื้นที่ด้านในแทนรวมทั้งยังมีขบวนรถไฟคงเหลืออยู่ค่ะ ทั้งนี้จะมีการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้กระทบต่อประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนใกล้เคียงพร้อมกับคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก